อยากหายโสดก็ไปหยิบในตู้มา
ฉันไม่เคยจำในสิ่งที่ฉันไม่เคยมี
อันนี้ไม่ได้บ่นนะฮะ
คนโสดนั้นหาไม่ยากร่วมบริจาคในรักปันใจ คุณมีสิทธิ์จับจองได้พื้นที่หัวใจคุณต้องว่าง
อันนั้นมันเป็นแค่ความเพ้อเจ้อ ผมไม่เคยจำในสิ่งที่ผมไม่เคยมี คนรอบตัวผมรู้ดีได้มาฟรีคือความโสด โปรดจงเข้าใจไม่มีใครจะของโสด อยู่ในโหมดเธอไม่ถูกใจเธอไม่เคยไร้
แชร์ใจให้สักที
อันนี้ไม่ได้บ่นนะฮะ อันนี้คือเนื้อเพลงที่ผมเคยทำไว้นานแล้วเมื่อช่วงโควิดเข้ามาช่วงแรกๆ ช่วงนั้นผมจำได้ว่ามันมีตู้ปันสุข มีสิ่งของอาหารเราก็เอามาใส่ในตู้แบ่งปันกับคนที่เขาเดือดร้อน ผมทำเพลงนั้นขึ้นมา มันก็คาบเกี่ยวกับสิ่งที่ผมคาใจตัวเองอยู่ว่ามันทำไมคนโสดมันน่าจะมีอยู่ในตู้ อยากหายโสดก็ไปหยิบในตู้มา อันนั้นมันเป็นแค่ความเพ้อเจ้อของผมเองฮะ เพลงนี้ต้องไปฟัง
ต้องไปฟัง
ฉันไม่เคยจำในสิ่งที่ฉันไม่เคยมี คนรอบตัวฉันรู้ดีได้มาฟรีคือความโสด โปรดจงเข้าใจไม่มีใครอยากครองโสด อยู่ในโหมดเธอไม่ถูกใจเธอไม่เคยไลค์ไม่มีแชร์ใจสักที เมื่อความรักไม่ได้แจกฟรีอย่างที่มีในตู้ปันสุข หยิบแบ่งกันได้ทุกคน รวยหรือจนถ้าคุณลำบาก คนโสดนั้นหาไม่ยากร่วมบริจาคในรักปันใจ คุณมีสิทธิ์จับจองได้พื้นที่หัวใจคุณต้องว่าง ฉันไม่เคยจำในสิ่งที่ฉันไม่เคยมี คนรอบตัวฉันรู้ดีได้มาฟรีคือความโสดโปรดจงเข้าใจไม่มีใครอยากครองโสดอยู่ในโหมดเธอไม่ถูกใจเธอไม่เคยไลค์ไม่มีแชร์ใจสักทีเมื่อความรักไม่ได้แจกฟรีอย่างที่มีในตู้ปันสุขหยิบแบ่งกันได้ทุกคนรวยหรือจนถ้าคุณลำบากคนโสดนั้นหาไม่ยากร่วมบริจาคในรักปันใจคุณมีสิทธิ์จับจองได้พื้นที่หัวใจคุณต้องว่าง